ไปแล้วรถ จะตามเก็บที่ไหนเนี่ย โอ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วรถ ไปน้ำมาเลย น้ำแรงมาก โอ้ยดูนู่นสิ พี่เขาลอยมากันรถเลย รถ เป็นเรือแล้วเนี่ย โอ้ยต้องดึงรถไว้ไหมเนี่ย ไกลเลยนะ เจ้าของรถอยู่ไหน
เส้นทาง <laughs> จะไปยังไงครับเนี่ย โอ้ ตาย
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็เป็น คลิปตลกของ งานวิบากเอนดูโรที่พิมายครับ จากขับวิบากก็กลายเป็นเรือเลยครับ ก็เป็นงานแข่งวิบากครับที่อำเภอพิมายครับ ก็เป็นวันที่ 23 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ครับ นี่ครับก็บรรยากาศครับ ก็ ช่วง คันที่ประมาณ 300 ก็ เจอฝนครับ ก็ไหลมาเป็นน้ำเลยครับ <laughs> ดูแล้วก็ตลกครับ ก็ได้ข่าวว่า อีก 2-3 เดือนก็จะจัดใหม่ครับอีกรอบหนึ่งครับ